เมื่อเร็วๆนี้คณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้จัดงานแถลงข่าว Next Fight of KMITL Business School ขึ้น เพื่อเผยแพร่ข้อมูลหลักสูตรการเรียนการสอนและก้าวต่อไปในปี 2022 ของ KMITL Business School หรือที่รู้จักกันดีในนามว่า KBS โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์สุพจน์ ศรีนิน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรกายภาพและสิ่งแวดล้อม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มาร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้
คือการส่งเสริมของคณะบริหารธุรกิจและสถาบันที่จะพัฒนาคณะบริหารธุรกิจให้เป็นคณะที่ใหญ่มีผลในการพัฒนาประเทศอย่างยิ่งนะครับ
งานในครั้งนี้นำทีมโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุดาพร สาวม่วง คณบดีคณะบริหารธุรกิจ รวมไปถึงประธานหลักสูตรนานาชาติ ร่วมขึ้นมาพูดคุยบนเวทีถึงก้าวต่อไปของ KBS
ดังนั้นแล้วเนี่ยการเจริญเติบโตของเราในโอกาสข้างหน้านี้นะคะ เราผ่านความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้ว เรามีพลัง เรามีความเข้มแข็ง เราคิดไปถึงข้างหน้าอนาคตของเราว่าเราต้อง go global เราต้องมีความเป็น international outlook อย่างที่พวกเราเห็นนะคะในสื่อที่เราได้เผยแพร่ออกไปในหลากหลายรูปแบบ มาตรฐานชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น AACSB หรือ Eduniversal หรือว่าเราได้รับ Popular Vote นะคะจากประเทศไทยในการจัดแรงว่าผู้สนใจจะเรียนบริหารธุรกิจเขาจะเลือกที่ใดนะคะ เราก็ติดอันดับ Top 10 นะคะของประเทศ ยุคของวิกฤตโควิด-19 นะคะ ดังที่เรียนแล้วว่าคณะบริหารของเราเนี่ยมีการตื่นตัวนำร่องในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในลักษณะของออนไลน์หรือบนแพลตฟอร์มของออนไลน์มาแล้วนะคะ เฉพาะคณะของเราเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็การันตีได้ว่า ไม่มีปัญหาเลยค่ะ บุคลากรของเรามีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญ ท่านประธานหลักสูตร เป็นผู้ direct หลักสูตรนะคะ ดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะคะ ติดต่อกับผู้ปกครองด้วยซ้ำนะคะ ในกรณีที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราประเมินว่าเราทำได้ในระดับดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ